1. การทำแท้งสูง เมื่อท้องแบบไม่พร้อมและไม่ตั้งใจ บางคนแก้ปัญหาด้วยการทำแท้ง ผิดศีลธรรม บาปกรรมติดตัว นอกจากจะฆ่าชีวิตเด็กผู้บริสุทธิ์ คุณแม่วัยรุ่นเองก็เสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น ตกเลือด ติดเชื้อในกระแสเลือด อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ 2. การตั้งครรภ์เสี่ยง จากความไม่พร้อมและการเจริญเติบโตไม่เต็มที่ของสรีระ อาจทำให้ตกเลือดหลังคลอดได้ ครรภ์เป็นพิษ คลอดออกมาแล้วเด็กพิการ หรือคลอดยากจากอุ้งเชิงกรานยังไม่ขยาย สารพัดสารพันปัญหาเสี่ยงทั้งแม่วัยรุ่นและลูกที่อยู่ในท้อง 3. การเลี้ยงดูที่ไม่มีประสิทธิภาพจากความไม่พร้อมของพ่อแม่วัยรุ่น วุฒิภาวะน้อย ไม่เข้าใจการเลี้ยงลูกและควบคุมอารมณ์ไม่ดี จากสถิติพบว่าเด็กที่เกิดจากแม่ที่ท้องในช่วงวัยรุ่น มักจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เป็นเด็กมีปัญหา หรือเป็นเด็กที่มีภาวะซึมเศร้า เพราะขาดความรักและความเข้าใจจากพ่อแม่
4. เรียนไม่จบเรียนซ้ำชั้น ผลกระทบที่เห็นได้ชัด เมื่อท้องในวัยเรียนต้องหยุดเรียนกลางคัน ลาออกมาคลอดลูกทำให้วุฒิการศึกษาต่ำ อนาคตที่คาดหวังไม่เป็นดั่งหวัง สิ่งที่ตามมาคือหางานทำได้ยาก อาจตกงานหรือทำงานที่ไม่ตรงกับความใฝ่ฝัน 5. ปัญหาการเงิน จากวัยรุ่นที่สดใสใช้ชีวิตวันๆไปกับการเรียน ไม่ต้องแบกรับภาระ ไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย แต่ต้องกลายมาเป็นพ่อแม่มือใหม่ รับภาระทั้งเลี้ยงลูกหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัว รายได้ต่ำจากการเลือกงานไม่ได้ ขาดโอกาสเลือกงานที่เงินเดือนดีๆ ทำให้เกิดปัญหาการเงินตามมาได้ หรือสุดท้ายภาระทั้งหมดตกเป็นของตายาย ต้องหาเลี้ยงทั้งลูกและหลาน
6. ความเครียดสูง จากปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาหลายด้าน จะทำให้คุณแม่ที่ท้องในช่วงวัยรุ่น หรือท้องไม่พร้อม เกิดความเครียดสูง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ ปัญหาครอบครัว หรือสภาพจิตใจของคนในครอบครัวเอง นานไปอาจทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ในที่สุด 7. การแพทย์กับการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะกินยาคุมกำเนิด ยาฉุกเฉิน หลั่งนอก ถุงยางอนามัย สวนล้างช่องคลอด ไม่มีวิธีการไหน 100% ในการคุมกำเนิด ถึงจะป้องกันอย่างไร อย่างไรก็ท้องได้
การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรจะไม่กลายเป็นปัญหาเลยหากได้รับความร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจจากทุกฝ่าย ทั้งตัววัยรุ่นเอง เพื่อน ครอบครัว โรงเรียน และสังคม ล้วนสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ด้วยกันได้ทั้งนั้น เริ่มต้นที่จะเปิดใจเรียนรู้ให้เข้าใจ เพื่อให้ปัญหาเรื่องเพศกลายเป็นเรื่องที่พูดคุยแนะนำป้องกันและแก้ไขได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปและวกกลับไปการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรอย่างไม่รู้จบ